สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโบวี่ก็มีเคล็ดลับดีๆค่ะมาบอกต่อทุกคนกันนะคะเพราะว่าคุณผู้ชายนะคะหลายๆคนต้องดูคลิปนี้เพราะว่าโบวี่เชื่อว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเหมือนกับคุณแฟนของโบวี่นะคะแต่ก่อนคุณแฟนโบวี่ค่ะมีปัญหาเรื่องของการหลั่งเร็วนะคะ feeling ไม่มาอารมณ์ร่วมไม่ได้นะคะแล้วก็เรื่องกิจกรรมบนเตียงเนี่ยของเราก็ขาดหายไปแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรู้สึกได้ว่าน้องชายก็ไม่แข็งตัวด้วยนะคะปัญหานี้เป็นปัญหาที่โลกแตกมากแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าเราต้องหาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์แล้วแหละนะคะที่พยายามที่จะให้มีอารมณ์ร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็เลยไปเจอตัวนี้เลยนะคะสำหรับนี่นะคะ Balance X ค่ะตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเลิศจริงๆเพราะว่าคุณแฟนได้ลองใช้แล้วนะคะแล้วก็ปฏิบัติภารกิจกับเรานะคะหนึ่งแคปซูลก่อนทำภารกิจนะคะสิบห้านาทีโอ้โหเห็นผลเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตื่นเช้ามาเนี่ยก็ไม่เพลียด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะคะบอกกันก่อนว่าช่วยบำรุงเรื่องของสุขภาพของคุณแฟนด้วยนี่นี่นะคะหนึ่งกล่องค่ะมีสิบแคปซูลนี้นะคะก็ให้คุณแฟนได้ลองทานดูได้เลยแล้วก็ปฏิบัติภารกิจกับเราได้เลยรับรองว่าอ้อ feeling มาแน่นอนค่ะแล้วก็รู้สึกได้ว่าคุณแฟนเนี่ยก็อึดทนนานด้วยนะคะที่สำคัญตัวนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะนั่นก็คือหนึ่งกล่องราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะแต่ว่าโปรโมชั่นตอนนี้นะคะกล่องละหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะซื้อสามฟรีไปอีกหนึ่งกล่องแล้วก็ยังมีเก็บเงินปลายทางกันด้วยนะคะอยากจะให้คุณแฟนมีสุขภาพที่ดีนะคะเราก็รู้สึกได้ว่ากระปรี้กระเป๋าขึ้นนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมกับเราก็รู้สึกว่ามี
นี่นะ
feeling มาเต็มนะคะก็ลองไปจัดกันดูนะคะ Balance X รับรองนะคะว่าคุณแฟนของคุณนั้นแล้วก็ตัวคุณเองก็จะมีอารมณ์ร่วมกันมากขึ้นด้วยนะคะโอเคตัวนี้ลองไปสั่งซื้อกันดูนะคะวันนี้โบวี่มาบอกเคล็ดลับดีๆถึงขนาดนี้แล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบาย